อ่าสวัสดีอีกรอบครับผมอ่าวันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ อ่า จะไปซื้อปลามาเลี้ยงอีกนะครับผมเนื่องจาก เอ่อสระมันก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะนะครับปล่อยปลาหมอไป แล้วนะครับประมาณสามร้อยตัวนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อ ปลา นิลซีพีกับปลาทับทิมนะครับมาเลี้ยงนะครับอีกสักประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อยตัวนะครับเดี๋ยวจะ ซื้อมาปล่อยแล้วก็อนุบาลไว้นะครับพอมันโตปุ๊บเราค่อยปล่อยลงไปรวมกับปลาหมอนะครับดูนะครับว่ามันจะเหลือกี่ตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปซื้อกันเลยครับร้านเดิมครับผม ครับผม มาถึงร้านปลาแล้วครับร้านเดิมจำหน่ายพันธุ์ปลานะครับตะวันพันธุ์ปลาครับ มาถึงแล้วจ้ะร้านเดิมครับผมที่ผมมาซื้อปลาหมอซีพี ปลาหมอชุมพรนะครับถึงแล้วอ่ะวันนี้ผมจะมาเอา ปลานิลซีพีกับปลาทับทิมนะจ๊ะวันนี้ อ่าโอเคครับ อ่านะครับ ไปซื้อปลามาเรียบร้อยแล้วนะครับร้านเดิมนะครับผมอ่า ได้ปลา นิลซีพีมาสองร้อยนะครับวันนี้ อ่านะครับปลาทับทิมหมดนะครับได้แต่ปลา นิลซีพีนะครับผม ผมจะอนุบาลไว้ตรง นี้ก่อนนะครับตรงกระชังนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ให้มันโตสักนิดนึงแล้วผมจะปล่อยรวมกันกับตัวปลา หมอ ชุมพรผมนะครับเพราะว่ากลัวว่าปลาหมอชุมพรผมมันจะกิน ปลานิลนะครับผม อันนี้คือเป็นการทดลองนะครับทดลองเลี้ยงดูนะครับระหว่างปลาหมอชุมพร กับปลานิลซีพีนะครับมันจะเลี้ยงด้วยกันได้ไหมนะครับผม มันจะโตไหมนะครับอ่าเดี๋ยวผมซื้อมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแช่ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแช่ ปลาให้มันปรับอุณหภูมิก่อนนะครับอ่า นี่นะครับ อันนี้คือสองร้อยตัวนะปลานิลซีพีนะครับ ปลาทับทิมไม่มีหมดนะครับผมตั้งใจว่าจะ ซื้อปลาทับทิมด้วยนะครับผม อ่าเปิดปากถุงออกแล้วก็แช่ไว้เลยครับม้วนม้วนปากถุงลงนะครับ เออนั่นนะครับม้วนม้วนปากถุงลง ม้วนม้วนลงไหมม้วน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 ลงนะ ม้วนม้วนเปิดปากมันไว้ เออม้วนม้วนลงแล้วก็เปิดปากมันไว้ม้วนลงเออซักก็เปิดไว้เลยครับ อืม นั่นแหละครับ เออปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยแม็กปล่อยมันเลย อ่าอย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ ออกไปของมันเองนะครับอ่า ผมจะอนุบาลไว้ในกระชังก่อนนะครับผม นี่นะครับจะอนุบาลไว้นะครับ สักประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับผมอาหารที่ผมใช้ก็เป็นเม็ดเล็กนะครับเป็น เม็ดเล็กนะครับ เนาะมีโปรตีนสามสิบห้านะครับผม นี่นะครับ ซื้อปลามาเพิ่มอีกแล้ว เป็นปลานิล ซี พี นะครับ เพราะว่าปลาหมอก็สองเดือนกว่าแล้วนะครับก็ตัวโตแล้วปลาหมอชุมพรนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดออกซิเจนให้มันก่อนนะนะครับเปิดออกซิเจนให้แล้วนะครับผมให้มันเอ่อวนนะครับให้น้ำมันวนเนาะเป็นการบำบัดน้ำไปด้วยนะครับผม นะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับรอบนี้ว่าปลามันจะตายกี่ตัวนะครับอันนี้คือไปซื้อมาจากร้านตะวันพันปลานะ นะครับปลานิล ซี พี นะครับสองร้อยตัวนะครับ ผมจะอนุบาลไว้ ตรงกระชังนี้ก่อนนะครับพอมันโตแล้วถึงจะปล่อยรวมกันกับปลาหมอชุมพรนะครับดูว่ามันจะโต แล้วหรือมันจะกินกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคอยดูกันนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมารีวิวแค่นี้แหละครับผม เนาะซื้อปลามาใหม่นะครับมาลงใหม่เนาะ อ่านี่นะครับน้ำก็เปิดให้มันนะครับเพื่อเป็นการวนนะครับ เป็นน้ำวนในบ่อนะครับ เพื่อให้บ่อ มีออกซิเจนนะครับเนาะ นะครับปลาก็จะได้ ไม่ตายนะครับมีออกซิเจนนะครับปลาก็จะได้กินอาหารเยอะๆนะครับ อ่านะครับ อืมอันนี้นะครับ ถ่วงไว้นะครับ เอาก้อนหินถ่วงถ่วงไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม